เห็นปะความยากคือต่างกันเยอะอะความแน่นโน้ตอะ ความหมายดีมากเลยอะ Everything gonna be okay อะ ความหมายเพลงนี้นะเป็นเพลงให้กำลังใจคนฟัง เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงให้กำลังใจทุกคนนะครับที่เหนื่อยๆกับงานหลายๆอย่างเนาะ เกมที่ทำระบบนี้มีอยู่สองเกมเนาะหลักๆก็มี ดี เจ Max อี ซี ทู On ที่เป็นเกมแบบที่เราเล่นกันได้ตามปกตินะ ถ้าเล่นยากๆหน่อยหายากเล่นเล่นเล่นแบบเนี้ยหายากหน่อยก็จะมีของ เอ่อของโคนามิแต่ว่า อันนั้นต้องเล่นในญี่ปุ่น บ้านเราไม่มีให้เล่นตามปกติอะ ถ้าเสือวอลมีเสือน่าจะเล่นเพลงยากได้แล้ว โอ้โน้ตน่ารักมาก คือเขาเอาแบบไม้ทุกคนเล่นได้แน่นอนอ่ะเป็นคอร์สสำหรับ ผู้เล่นใหม่หัดเล่นอ่ะเล่นแบบ คือโน้ตแบบค่อนข้างเป็นกิมมิคมาตรฐานพื้นฐานสำหรับผู้เล่นทั่วทั่วไปเล่นได้ เป็นเทคนิคด้วยฝึกด้วย